นี่คือลูกแก้วมณีนาคราชนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ามุมพญานาคชมเมืองนะครับ เป็นจุดที่สวยที่สุดของที่นี่นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พักร้อนออนทัวร์จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งของอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ สถานที่ที่ว่าก็คือสำนักสงฆ์เขาพระครูนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ เส้นทางที่จะมาที่นี่นะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพผ่านบางแสนมาโดยใช้ถนนสุขุมวิทผ่านศรีราชา ที่ สำคัญก็คือ จุดสำคัญก็คือโรบินสันศรีราชา แล้วก็ผ่านตึกคอมมาประมาณสัก 500-600 เมตร ซ้ายมือสังเกตซ้ายมือนะครับ จะมีปั๊มบางจากก็เลี้ยวซ้ายตรงข้างๆปั๊มบางจาก แล้วก็ขับตามทางขึ้นมาเหมือนที่ผมถ่ายให้ดูนี่เลยนะครับ สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ เหมาะแก่การที่จะมาปฏิบัติธรรม เพราะว่าที่นี่เงียบสงบ แล้วก็เปิดให้กับ ผู้ที่สนใจในการจะมาปฏิบัติธรรมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น มาแบบส่วนตัวหรือมาแบบเป็นหมู่คณะเป็น
มาพร นะครับซึ่งเป็นพระ
บริษัทห้างร้านก็สามารถมาได้
พุทธรูปปางลีลานะครับให้เราท่านทั้งหลายได้สักการะขอพร
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ ติดต่อไว้ให้ที่ใต้ลิงก์นะครับ
อธิษฐานขอพรตามความประสงค์ ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับ
พอเข้ามาในเขตสำนักสงฆ์นะครับ เราจะได้ยินเสียงประกาศ
คณะศรัทธาที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับก็
ของทางพระท่านนะครับ
เราต้องจุดธูปเทียนบูชาพระไหว้พระก่อน
เกี่ยวกับประวัติของวัดบ้างหรือว่าเชิญชวนทำบุญ
นะครับ ก็คือด้านในศาลาฝั่งนี้นะครับ นะตั้งจิตตั้งใจ
แล้วก็บอกจุดที่น่าสนใจของที่นี่ก็
พรองค์หลวงพ่อทันใจ
สามารถรับฟังได้ เดี๋ยวผมก็จะเปิด
ก็บอกว่า
คลอไปกับ
เราจะขอพร
เสียงซาวนะครับ
แต่ทำไมถึงชื่อว่าหลวงพ่อทัน ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ จุดชมวิววันนี้เราได้ชมทั้งวันอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นการบูชา องค์พระอุปคุตนะครับฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทุกคนทุกท่าน ก่อนขึ้นไปอย่าลืมนะครับ ว่าเราจะบูชาเนี่ยดอกบัวนะครับ แล้วก็ปัจจัยใส่ไปสัก20 บาทก็ได้50 บาทก็ได้100 บาทก็ได้ตามกำลังศรัทธาของท่านเสร็จแล้วอธิษฐานให้ดี แชร์สถานที่ให้คนได้เดินทางมาร่วมบุญณสถานที่แห่งนี้ด้วยนี่เอาเรียนเชิญเลยจ้ะนะคุณพี่เพิ่งเดินทางมาถึงนะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองต่อเลยนะครับบูชาพระอุปคุตก่อนนะจะขึ้นไปเมืองสวรรค์เราผ่านพระอุปคุตนะซึ่งเป็นนะปางปราบพญามารนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกคนทุกท่าน
เมื่อขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรงด้านบนนี้นะครับจะเป็นลานปฏิบัติธรรมที่ไว้ใช้ ปฏิบัติธรรม ในวันสำคัญสำคัญทางศาสนา แล้วก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นของที่สำนักสงฆ์นี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนฐานของ พระปางลีลานะครับพระปางลีลานี่จะเป็นสีขาวมุกสวยงามมากแล้วก็ส่วนฐานนี่ก็จะให้สีสวยงามแปลกตาไปแบบหนึ่งนะครับ เมื่อเดินอ้อมมาทางด้านหลังนะครับ ของใต้ฐาน พระปางลีลาก็จะเป็นห้องเก็บของที่ใช้ประโยชน์ได้ครบสมบูรณ์มากครับ อย่างที่บอกครับเมื่อขึ้นมาบนนี้จะสามารถมองเห็น วิวของเมือง ศรีราชา ได้ครบทุกมุมแล้วก็จะเห็นตึกรามบ้านช่อง แล้วก็ในส่วนของที่ติดกับทะเล ที่เป็นเกาะลอยก็สามารถที่จะมองเห็นได้จากจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับเขาเรียกว่าพญานาคชมเมืองซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือจะมีนาคคู่ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางก็จะมีลูกแก้วมณีนาคราช ลูกแก้วนี้ทำจากคริสตัล เส้นผ่าศูนย์กลาง40 เซนติเมตรนะครับ เมื่อเรามองลูกแก้วนะครับจะเห็นมุมของเมืองศรีราชาในมุมกลับหัวนะครับ ที่เห็นข้างหน้านั่นเป็น เกาะลอยนะครับ เป็นท่าเรือที่จะข้ามไปฝั่งเกาะสีชังด้วยครับ ในช่วงกลางวันนะครับ ข้างบนอาจจะรู้สึกว่าร้อน เราก็สามารถที่จะเดินลงมาข้างล่าง แล้วก็มานั่งชมวิวตรงจุด ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ ก็วิวก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าจะใกล้ไปอีกนิดนึง ก็จะสวยไปอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จังหวัดชลบุรี ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่สำนักสงฆ์นี้นะครับ เพราะว่ามีจุดที่น่าสนใจ แล้วก็จุดถ่ายรูปที่สวยงามมาก ก็ขอจบทริปเที่ยวสำนักสงฆ์เขาพระครูไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ